สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนเลยนะคะ ขอต้อนรับเข้าสู่ Khunjeab Channel ช่องของป้าเองค่ะ วันนี้จะพามาดูต้นมะเฟืองกันค่ะ ต้นมะเฟืองที่บ้านป้าเองแหละ ไม่ได้ไปไหนไกล นี่ค่ะ ลูกดกมากเลยอ่ะ ออกมาแป๊บๆ ก็สุกแล้วนะ เร็วมากอ่ะ แล้วก็ร่วงเต็มต้นเลยทุกคนดูสิ นี่ยังมีดอกที่ยังเนี่ย ถ้าจากดอกมันก็จะกลายเป็นลูกใช่ไหม นั่นแหละ เห็นไหมคะ เหลืองเต็มต้นเลยอ่ะ ที่เขียวๆก็ยังมีอยู่นะ ที่ยังไม่สุกอ่ะ แล้วที่เป็นดอกๆเนี่ยค่ะ เดี๋ยวสักพักหนึ่งมันก็จะกลายเป็นลูกมะเฟือง ดกมาก เดี๋ยววันนี้เก็บลูกมะเฟืองไปทำสมูทตี้กันดีกว่า ปล่อยทิ้งไว้ก็หล่นร่วงแล้วก็เน่าไปเฉยๆอย่างเงี้ยค่ะ บางทีเราก็ไม่รู้จะทำอะไรดีเนาะ ได้แต่เอาไปปั่นหรือไม่ก็เฉือนเฉือนกินเนื้อ วนอยู่อย่างเงี้ยแหละค่ะ ทานเนื้อบ้าง ปั่นเป็นน้ำบ้าง เดี๋ยววันนี้จะเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้ ใครมีไอเดียเอาไปทำเมนูอะไรอร่อยๆก็บอกมาในคอมเมนต์ได้นะคะ เอาไปทำอะไรดีอะที่มันอร่อยๆเล่าให้ฟังหน่อยค่ะ แต่ตอนนี้ป้าคิดไม่ออกนะ คิดได้แต่ว่าเอาไปปั่นเป็นน้ำสมูทตี้กินดีกว่า ดูสิ ร่วงเหลืองเต็มใต้ต้นเลยมากมายก่ายกอง อ้าว นี่ใคร โรนิน หนีอีกแล้วโรนิน ประจำเลย ไม่เคยจะจับได้เลยเนี่ย ไปแอบอยู่ใต้รถนะคะ เห็นไหม ตัวดำๆ <laughs> ไม่ยอมให้จับค่ะ จนป่านนี้ป้าก็ยังจับเขาไม่ได้ ก็วิ่งเล่นอยู่ในบ้านนี่แหละ ปลอดภัยดีนะคะ นั่นแน่ นาน่าก็มา นาน่า นาน่า นาน่ามานี่ก่อนมา เร็ว เมียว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  ไปซะละ เดี๋ยวป้าขอเก็บมะเฟืองก่อนนะคะ เดี๋ยวเอาไปปั่นเป็นสมูทตี้กันค่ะ คลิปนี้ป้าว่าจบแค่นี้ก่อนดีกว่า เดี๋ยวยาวเกินไปทุกคนจะเบื่อกัน คลิปสมูทตี้เดี๋ยวต่อเป็นคลิปหน้าภาค 2 ก็แล้วกันนะคะ ขอบคุณที่รับชมคลิปนี้จนจบมาถึงตอนนี้ค่ะ กดไลค์แชร์ให้เพื่อนๆ กดติดตามและกดกระดิ่งเป็นกำลังใจให้ป้าด้วยนะคะ แล้วมาเจอกันคลิปหน้านะ มาทำสมูทตี้มะเฟืองกันค่ะ สำหรับวันนี้ป้าไปก่อนนะ สวัสดีค่ะ